สอนมา
สวัสดีครับผม keyyellow ช่างเหลืองกุญแจนะครับ ร่วมกับ ลพบุรีคันทรี่นะครับ เรามีการทำบุญสร้างพระมีพระป่าแล้วก็คือกำลังจะแห่ ไป วัดกันนะครับ ที่สิงห์บุรีครับ ตอนนี้เราอยู่ลพบุรีนะครับ แล้วก็จะมีนำขบวนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็น BMW นะครับ แล้วก็หลายคันข้างในรอพอคิว ครับผม
วันนี้มอบหมายบรรดาคนที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย พอพี่ร้องเพลงว่าแก่ หน่อยแน่นอนนะ ชายที่เราเล่นร้องไม่จะเพิ่มที่ยาใจต้องนักตีหยุดเจ็บเดียวร้องไห้ ถึงที่แก่พี่ยังมีความหมายต่อให้พี่ปลายไปแล้วพี่ยังมีน้ำฟัง พอพี่ร้องเพลงว่าแก่ หน่อยแน่นอนต้องเป็นเกียรติช้างคนยังพี่รักจะสิ้นหมดภูมิยอมไม่ความเป็นหนุ่มน้องคนยิบดูฟางถึงพี่แก่พี่ยังเป็นคนนั้นต่อให้ช้างร้อยตัวนะพี่ยังไม่ พี่อยากไม่แก่หรอกน้อง รับรองว่ายังหนุ่มอีกนานถึงฟันจะหักถึงนักจะเหี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นเรื่องของมัน อย่าเพิ่งนึกว่าพี่แก่ เร็วแน่ดูบางแก้มยานมาฟ้าว่าอีกน้องมาขูดอีกมะนาวมาขูดน้องเห็นบางไม่นั้น มะพร้าวหาวยิ่งแก่ยิ่งมันพี่เขาบอกแจ่มจันทร์พี่ยังไม่แก่หรอกน้องเอ๋ย เพลงนี้ขอมอบให้ท่านที่ไม่ยอมแก่นะจ๊ะ ขอพี่ร้องเพลงว่าแก่หน่อยแน่นอนต้องเป็นเกียรติทางคนยังพี่เรื่องจะติดหมดภูมิยอมไม่ความเป็นหนุ่มน้องก็ติดดูบางถึงพี่แก่พี่ยังแน่นอนนะต่อให้ช้างร้อยตัวแต่พี่ยังไม่กลัวมัน พี่อยากไม่แก่หรอกน้อง รับรองว่ายังหนุ่มอีกนานถึงฟันจะหักถึงหนังจะเหี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นเรื่องของมัน อย่าเพิ่งนึกว่าพี่แก่ไม่เดี๋ยวแน่ดูความเจ็บใจ มาเผาเอาอีกน้องเอามาขูดอีกมะนาวมาขูดน้องเห็นบางไหมนั้น มะพร้าวหาวยิ่งแก่ยิ่งมันพี่ก็บอกเจ็บจันที่ยังไม่แก่หรอกน้องเอ๋ย ยอดยาเย่ ไม่มีแฟนใหม่ ก็เจ้าคนสวยไม่เป็นกันใหญ่กันมากต่อไปต้องจำใจแค่น้องมือบาน ที่จนเงินทางคนและมองก็ไม่นึกต้องเดินผ่านเก็บพี่แล้วน้องแก้วดวงบานสุขสาบานน้องแก้วก็ทันจะผ่านเปลี่ยนใจ หากให้เขาที่เกิดพี่ มีสุขที่เดียงน้องได้ ใจไม่ใจให้พี่หักตรง โอ้ระบไม่ยอมไม่ห้ามห่วงใจ แก้วตายาเย่ อยากเป็นที่น้องไม่มีแฟนใหม่ ได้ขี่รถเก๋งก็เป็นคนใจให้สีวิไลมันหัวใจข้าวใดกับมา แม่ยอดยาเย่ อยากเป็นเศรษฐีน้องถึงได้มีแฟนใหม่ ก็แต่คนช่วยมันไปกันใหญ่กันมากเอาไทยต้องจับใจให้น้องเบิกบาน แล้วพี่จนเงินทองกันคนในมองก็ไม่ได้ต้องเดินผ่านน้องเก็บพี่แล้วน้องแก้วลงมาเป็นสุขสาบานน้องเก็บก็ทานยังมาเสียใจ ไม่ยอมไม่ห้อมห่วงใย แก้วตายาเย อยากเป็นเศรษฐีน้องคงได้มีแฟนใหม่ ได้ขี่รถเก๋งน้องเป็นคนใจให้สิวิไลมันปวดหัวใจข่าวใดกลับมา
ยินดีอยู่ดีก็มีโชคอะไรทุกอะไรโศกอะไรโลกภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรเจริญเจริญ ยินดีอยู่ดีก็มีโชคอะไรทุกอะไรโศกอะไรโลกภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรเจริญ